สิบนิ้วขอก้มกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน เช็คยอดเงินในบัตรคนจนง่ายๆ ไม่ต้องไปตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ต้องโดนหลอกว่าเงินเข้าไม่เข้าครับ ก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม หาสาระข่าวสารดีๆมาแชร์นะครับ เช็คยอดเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ด้วยมือถือไม่ต้องเสียเวลาไปเช็คที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยครับพี่น้องครับ มาดูมาชมกันครับสำหรับใครที่ถือบัตรคนจนอยู่ จะเช็คยอดเงินเข้าแต่ละทีต้องไปที่ธนาคารตู้ เอ ที เอ็ม วันนี้เรามีวิธีการเช็คยอดเงินเข้าบัตรผ่านมือถือง่ายๆ หก ขั้นตอน ง่ายๆมากครับพี่น้องครับ มาฝากสำหรับคนที่ถือบัตรคนจน จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เรามาชมกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราหยิบมือถือโทรศัพท์ของเราขึ้นมา แล้วกดเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หลังจากนั้นจะมีสัญญาณตอบรับแล้วเราก็กดหมายเลขสาม แล้วก็ต่อด้วยมีสัญญาณตอบรับอีกครั้งหนึ่งเราก็กดหมายเลขหนึ่งครับพี่น้องครับ ขั้นตอนที่สี่ ให้เรากดรหัสหน้าบัตร สิบหก หลัก หรือเลขที่บัตรประชาชนตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ห้า กดรหัสประจำตัววงเล็บ รหัสที่เราใช้กดเงินนั่นเองครับพี่น้องครับ หก หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเช่นเดิมครับ แล้วก็ขั้นตอนที่หก รอฟังเสียงข้อความตอบกลับอัตโนมัติครับพี่น้องครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมพี่น้องสำหรับขั้นตอนง่ายมากครับพี่น้องครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาเช็คที่ตู้ เอ ที เอ็ม เพียงเท่านี้ เราสามารถรู้ได้ว่าเงินเข้าเท่าไหร่ หก ขั้นตอนง่ายๆ โดยไม่ต้องไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยครับ ขอบคุณที่มาจากเงินอุดหนุนเด็กและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อย่างไรก็ตามก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาสาระข่าวสารมาแชร์นะครับพี่น้องครับ